ฟังเสียงลมหนาวคือเสียงว่าวสนุคอยแห่ มาสร้างคิดถึงสาวแป้งก่อนสิแจ้งคือทอหน้ามน จากไปเฮ็ดงาน ห้างใหญ่อยู่แถวฝั่งทน ทิมอ้ายไว้เมืองอุบล ย้อนความจนเมื่อหนาวปีกลาย ปีหนึ่งแล้วนอ ที่เฝ้ารอยังบ่เห็นหน้า เฮ็ดหยังอยู่นอน้องลาบ่ส่งข่าวมาเป็นตาหน้านาย ใส่ว่าไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชาย ล่วงเลยมาถึงปีปลายแป้งก็ได้ มาสร้างบ่เจ สัญญา บอกว่าสิมาเยี่ยมต่อม.6ของกศน แล้วละน้องเธอ
ดูระบบนะครับ
ซื่อๆ
ระบบสองทางที่ผม
เคยสัญญารัก
ใช้นะครับ
เมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ
นี้ใช้ Honik
บัดนี้คือ
Pro
บ่เห็นหอดไง
10แล้วก็ NTS
ได้แต่ขอพอหลวงพ่อเจ้าอย่ายินแปลง
นะครับ NTS D 3202 ครับ
โปรดจงคุ้มครองสาวแป้งอยู่ดีมีแหง
ใช้คอร์สก็ DBX ครับ DBX TA ปลั๊กไฟใช้ของ
อย่ามีเพ
Pro Eurotech ไมโครโฟน
ภัย ขอวอนให้
ไมค์ก็ใช้ JBL
น้อง แป้งนวลแทงทิ้งแทงใจ
mix ใช้ของ My NPE นะครับ
ได้เงินรีบกลับไวไว
My NPE
วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
M12 MX SX ส่วนลำโพงเบสนะครับ เป็นดอกของ Challenger 1,200 วัตต์นะครับ ตู้ นะครับเป็นของ WS นะครับ กลางแหลมก็เป็นของ XL นะครับ แล้วก็ของ TA นะครับ TA ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ
สัญญา